ายนะครับ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเยียะของกิ๋นนะฮะ อาหารเจ๊ากั๋นแบบง่ายๆ นะครับ ซึ่งมีส่วนประกอบเพียงแค่สองสามอย่างก็รังสรรค์เป็นอาหารเจ๊าได้แล้วนะครับ วันนี้เราจะทำอาหารเจ๊าจากกะหล่ำนะครับเพื่อน อ้าว กะหล่ำหรือว่าหัวกะหล่ำปลีของบ้านเรานะฮะ แล้วก็จะมีไข่ไก่เป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็จะมีงานะฮะ อันนี้ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เป็นส่วนผสมเฉกเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าเสียเวลามาทำกับข้าว ทำอาหารเช้าด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะทำอาหารเช้ากินกับกาแฟนะครับเพื่อน เอา ลำดับแรกเราก็ทำการตอกไข่ไก่ก่อนนะครับ สองฟองนะครับ วันนี้นะฮะ กับกะหล่ำประมาณสัก 200 กรัมโดยประมาณนะครับ ครับ ไข่ไก่นะครับผม สองฟองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็ทำการตีไข่ไก่ให้แตกนะฮะเพื่อน เอาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือป่นนะครับ สวัสดีทักทายป้าทุนดีนะครับ นะ อรุณสวัสดิ์ทักทายป้าทุนดียามเช้านะครับผม ป้าทุนดีครับ อ้ายโจ๊กลองทำกล้วย <laughs> นวลละออนะฮะ ของป้าละออไปนะฮะ รู้สึกไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อ้ายโจ๊กใจ๊กระทะใบนี้แหละครับ ทำการอบแตนนะครับ ก็เลยหน้าตาบะงามนะครับ แต่ป้าออบอกว่าเดี๋ยวป้าออจะหื้อสูตร <laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็มีไข่เจียวนะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับผม แล้วก็กะหล่ำนะครับ เดี๋ยวอ้ายโจ๊กก็จะเอากะหล่ำใส่เข้าไปในตั๋วของไข่เจียวนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอาหารเช้านะฮะ แบบง่ายๆ ของเรานะครับเพื่อนๆ เป็นไข่เจียวกะหล่ำนะครับผม อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแก้วจริญญานะฮะ ที่แบ่งปันสูตรนะครับผมในการทำนะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ของเยอะเหมือนกับน้องแก้วนะครับ แล้วก็มีข่าวดีครับป้าทุนดีครับ ซื้อต้นคะน้าเคลมาได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สนนขายในราคาเท่าไหร่ครับพี่แอน
35 บาท
35 บาทนะครับผม แม่ค้าบอกวิธีการปลูกไว้เรียบร้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องเอามาลุ้นกันว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ สำหรับต้นคะน้าเคลนะครับ 35 บาท พี่แอนเอามาหื้อป้าทุนดีดูหน่อยสินะครับ เดี๋ยวแอนเอามาหื้อป้าทุนดีดูนะครับผม ต้องไปราชบุรีจ้า ป้าออจับมือทำนะครับผม เสียดายมากเลยครับป้าทุนดีครับ เมื่อวานป้าออเขาบอกว่าถ้าน้องโจ๊กว่าง เมื่อวานตอนเย็น 4 โมงเย็นถึง 5 โมง ป้าออเขาไลฟ์นะครับ และอ้ายโจ๊กบ่ได้อยู่บ้านนะครับ ก็เลยบ่ได้ดูสักกำนะฮะ เดี๋ยวป้าออว่าพยายามจะลงในไลฟ์ให้ดูแหมกำนึงนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ สำหรับไข่เจียวของเรานะครับผม ที่เราทำการ ตีฟองไข่ไก่เข้าไปผสมกับตัวของกะหล่ำนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งกระทะนะครับนี่นะฮะป้าทุนดีครับ
นี่ไง ผักเคลค่ะ35 บาท1ต้นเขาบอกว่ากินไปได้ตลอดเลย
นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำเป็นแซนด์วิชนะ แซนด์วิชเคลเหมือนของป้าทุนดีนะครับ
ซื้อมาก็โตเลย
ครับไม่ต้องไป
รดน้ำมื้อเดียวนะคะ เช้าเท่านั้นเคลปลูกยากแต่ป้าทำได้นั่น
เอาพี่แอน แบ่งปันสูตรเราที่อันคนขายเขาบอก
คนขายเขาบอกว่า ถ้าอยากให้ต้นบ่สูงนักเนาะให้อยู่ในร่มนะ <coughs> แต่ถ้าอยากให้ต้น ยาวๆให้อยู่กลางแดด
ใช่ที่ไหน ต้นยาวต้องอยู่ในโลกเพราะมันจะสูง
ต้นยาวมันไม่ได้สังเคราะห์แสงพี่โจ๊กมันก็ ต้นมันอยู่ในร่มเพราะว่าไม่ได้สังเคราะห์แสงมันเตี้ย
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะรดน้ำนะครับและเพิ่นบอกว่านะครับป้าทุนดีครับถ้าจะให้ดีนี่ทำโรงเรือนนะครับปลูกคะน้าโดยใช้สแลน ที่มีความทึบ 50% นะครับ แต่ว่าเราเอาปลูกเฉพาะว่าตอนเช้าให้โดนแดดถึง 10 โมงหลังจาก 10 โมงไม่โดนแดดนะครับเอานะครับตอนนี้นะครับรอกระทะร้อนเท่านั้นนะครับผมแล้วเราจะทำการเจียวไข่กะหล่ำของเรานะครับเช้านี้นะครับเพื่อนๆนะสวัสดีทักทายทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เนี่ยฮะรอน้ำมันร้อนสักเล็กน้อยก่อนนะครับอ้าวนะฮะทดสอบก่อนน้ำมันร้อนแล้วหรือยังนะครับ ยังไม่ร้อนดีนะครับเอาแล้วเอาแล้วร้อนแล้วนะครับลดไฟก่อนนะครับเอาเทตัวของไข่เจียวกับกะหล่ำเข้าไปนะครับเพื่อน แบบนี้เลยนะครับ นี่จ้านะครับแล้วเราก็จะเสริมความเป็นธาตุ อาหารแคลเซียมนะครับโดยการใส่ตัวของ นี่เลยจ้า งาขี้ม้อนนะครับเข้าไปนะครับรูปแบบนี้ ก็จะมีลักษณะที่เหมือนกับไข่แมลงสาบนะครับแต่นี่ไม่ใช่ไข่แมลงสาบนะครับนี่คือ งาขี้ม่อนนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะนะครับ รอให้น้องเซ็ตตัวกันสักกำนะครับส่วนที่บดโดนน้ำมันนี่ก็จะติดกับกระทะนะครับก็เดี๋ยวก็จะต้องมีความว้าวุ่นในการรับตัวของไข่นะครับ เอาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราต้องพยายามอย่าให้น้องติดกับกระทะนะครับเพื่อนๆ
ป้ามีต้นกลางแดด 2 ปีกว่าแล้วกินได้ตลอดนั่นไง
นี่นะฮะ
จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
โชะนะครับ แม่ค้าเขาบอกว่าครับป้าทุดีครับไอ้ส่วนที่มันเป็นยาวส่วนมันยาวๆขึ้นมาแล้วครับแล้วมันก็จะมีป่องๆนะครับแล้วถ้ามันงอกที่ป่อง เอามาตัดชำได้นะครับแต่โจ๊กก็บ่เคยลองเตือเพราะโจ๊กเพิ่งได้มาใหม่นะครับ นี่นะครับผมไข่เจียวของเรานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะไข่เจียวจากกะหล่ำนะครับผมไข่เจียวกะหล่ำปีนะครับนี่นะฮะแล้วเราก็จะมีการตกแต่งให้สวยงามนะครับโดยการหยอดตัวของมายองเนสแล้วก็ตัวของซอสมะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพื่อนๆเราจะต้องสุกให้มันทั่วถึงนะครับเดี๋ยวจะต้องกลับไปกลับมาอีกครั้งละหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าไอ้โจ๊กกัวข้างในมันจะบะสุกนะครับเพื่อนๆนะครับไอ้ตัวพักบะสุกมาเป็นยังนะครับแต่ตัวไข่ที่บะสุกนี่อาจจะทำให้เราเกิดโรคาพยาธิได้นะครับ นี่นะครับก็สวัสดีทักทายนะครับเพื่อนๆทางบ้าน Facebook กับบ้าน YouTube นะครับ โอ้หน้าตาน่ากินเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเอ้ยนะฮะเมนูอาหารเช้านะครับวันนี้เราจะกินไข่เจียวกับ ผักกะหล่ำนะครับแต่พรุ่งนี้เราจะเอาใบเคลนะฮะมารับประทานเป็นแซนด์วิชนะครับเพื่อนๆนี่ เราให้น้องกันเดี๋ยวเราต้องเอาน้องไปลงดินก่อนนะครับ
ทัน
เอา นะครับเดี๋ยวเราจะตกแต่งหน้าให้สวยงามนะครับผมจะปิดแก๊สก่อนเลยนะครับพอมันเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะใส่ตัวของโชเดะมายองเนสนะฮะเพื่อน ราดมายองเนสเข้าไป เนี่ยให้ทั่วถึงเลยนะครับ ให้ทั่วถึงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนแล้วเราก็ใส่ตัวของซอสมะเขือเทศจ้า นี่นะครับแล้วเราก็จะมีความเป็นคนญี่ปุ่นนะครับโดยการใส่ตัวของสาหร่ายทะเลนะครับ อบแห้งลงไปนะครับเพื่อนๆใส่ไปตามเต้าที่เราอยากจะใส่เลยนะครับใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ความชอบนะครับหรือว่าจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะเป็นใบออริกาโนเป็นใบไทม์นะฮะหรือว่าเป็น พวกของเครื่องหอมต่างๆนะครับต้นหอมก็ใส่ได้นะครับผมผักชีก็ใส่ได้นะครับใส่ให้เกิดความสวยงามและก็เกิดประโยชน์สูงสุดในอาหารเช้าของเราเช้านี้นะฮะใบสาลายนี่ก็จะมีธาตุเหล็กสูงนะครับมีแคลเซียมนะครับประหนึ่งกับว่าเมนูนี้นะฮะรังสรรค์มาให้ผู้สูงอายุได้รับประทานกันนะครับผมกะหล่ำก็จะมีประโยชน์นะครับมีทั้งวิตามินซีนะฮะวิตามิน A และที่สำคัญมีแคลเซียมเหมือนกันเลยนะครับผมประโยชน์ต่อไปประโยชน์จากตัวไข่นะครับมีโปรตีนนะฮะเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับผมอีกทั้งยังช่วยนะฮะ เสริมสร้างเนื้อเยื่อนะครับผมสำหรับผู้ป่วยนะครับทำให้ผู้ป่วยนะครับผมมีสุขภาพแผ่และร่างกายที่ดีขึ้นนะครับผมเช้านี้ก็ขอเชิญทุกท่านมารับประทานนะฮะ ไข่เจียวกะหล่ำปีแบบซอส มายองเนสแบบนี้นะครับผมไปทำอาหารเช้าค่ะกล้วยต้มกับกาแฟมื้อนี้แห้งเหี่ยวหน่อยนะครับโอ้ป้าทุนดีบอกว่าวันนี้มื้อเช้าป้ากินข้าวกับกล้วยต้มนะครับ
แต่ประโยชน์เยอะมาก
แต่ประโยชน์เยอะมากนะครับนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟกาแฟสดให้กับป้าทุนดีนะครับ1แก้วนะครับนะสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอกาแฟสด คั่วกลางนะครับผมจากบ้านเราเองนะครับเสิร์ฟให้กับป้าทุนดีในเช้านี้นะฮะ นี่ครับก็อรุณสวัสดิ์ป้าทุนดีนะครับและกับเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่รับชมเราอยู่นะครับ นี่ครับเราก็ชงกาแฟกินกันยามเช้านี้ด้วยเครื่องชงกาแฟของเราแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะ ให้การตื่นตัวนะครับการรับประทานกาแฟ ก่อให้เกิด ระบบหัวใจที่ดีระบบสมองที่ดีนะครับแล้วอีกทั้งนะฮะช่วยให้การตื่นตัวในยามเช้าของเรานี่ตื่นตัว เกือบ 100% นะครับผมกาแฟของเราหอมๆมาตรงนี้แล้วจ้านะครับ วันนี้เป็นคั่วกลางไปเข้มนะครับ แล้วก็ทำการแทมเปอร์เข้าไปนะครับเพื่อนแพ็คกาแฟให้หน้าเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็จะมาชงกาแฟแสนอร่อยไปกับพวกเรานะครับ เช้านี้นะครับผม ของโจ๊กกับของป้าทุนดีน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับถ้าว่าป้าเอามาจากประเทศออสเตรเลียเราคือตัวเดียวกันนะครับป้าทุนดีครับแต่อาจจะคนละรุ่นนะครับแน่นะฮะ แบบนี้เลยนะครับวันนี้กาแฟเราหอมมาก ครีม่าที่ดีจะต้องมาจากกาแฟที่ดีนะครับกาแฟที่ดีจะต้องมีสีเหลืองทองนะฮะ แล้วจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟ ลักษณะกาแฟร้อนนะครับส่วนกาแฟเย็นนี่ขมปีไปรษณีย์จ๋าได้เลยนะครับ วันนี้ของเรากลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากนะครับ นี่อันนี้ให้ป้าทุนดีดูก่อนนะครับอันนี้คือครีม่าจากกาแฟของเรานะครับนี่ เช้านี้นะครับผมสำหรับกาแฟนะครับนี่ขออนุญาตเสิร์ฟให้กับป้าทุนดีเลยนะครับผม ป้าทุนดีบอกว่าใช่ค่ะนะครับยี่ห้อเดียวกันใช่ไหมครับป้าทุนดีครับ ยี่ห้อ B-View นะครับ ตัวนี้ น่าจะอายุ 14 ปีแล้วนะครับ สำหรับเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับผม เก่ามากเลยครับป้าทุนดีครับ เก่าจนพลาสติกนี่เสื่อมไปตามอายุแล้วนะครับเพื่อน และก็นะฮะ ต้องใช้ ถุงพลาสติกมาครอบไว้เพื่อไม่ให้ลมเข้าไปที่เม็ดกาแฟของเรานะครับ นี่เต็มโถเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องแรกของร้านนะครับ เราปลดระวางใช้นะครับผม ขอบคุณนะครับ อ้ายโจ๊กก็ต้องขอขอบคุณป้าทุนดีนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน Live stream นี้นะครับ หากมีกำอู้กำจ๋าใดที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอ้ายโจ๊กอู้บ่ถูกก็ต้องขอกราบอภัยในที่นี้ตวยนะครับ อยากให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ขอให้ป้าทุนดีมีสุขภาพที่ดีนะครับ ป้าทุนดี ป้าออนะครับ เฮาไปเจอกันในช่อง TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณป้าทุนดีตวยนะครับ ผมชอบคอนเทนต์ล่าสุดใน TikTok นะครับ ป้าทุนดีครับ ในที่ว่าคุณลุงซ่อม วิทยุรุ่นเก่า อ้ายโจ๊กเสียดายมากเลยนะครับ วิทยุรุ่นเก่า อ้ายโจ๊กมีอยู่สองเครื่อง พังไปแล้วหนึ่งเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้โชว์ที่ร้านนะครับ แต่ว่าเครื่องที่โชว์ที่ร้านเนี่ย ยังไงก็ปลุกไม่ได้แล้วนะครับ เห็นคุณลุงเขามีความซ่อมก็เลย โอ้ ดีใจมากเลยที่ว่ามีคนชอบวิทยุเก่านะครับ เดี๋ยวต้องไปสรรหาวิทยุเก่าๆ มานะครับผม เอามาฟังนะ เพราะว่าเสน่ห์ของการฟังเพลงเนี่ย มันอยู่ที่การฟังผ่านรายการวิทยุนะครับ เนื่องจากว่าเราจะได้ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคนอื่นนะครับ เพื่อนแฟนคลับของดีเจแล้วก็ของดีเจนะครับผม โอ้โห แล้วก็มันเป็นเอกลักษณ์นะครับ การฟังวิทยุเนี่ยมันได้ข่าวสารตวยนะครับผม แล้วก็ได้ความเพลิดเพลิน และที่สำคัญนะครับผม ได้เรื่องของการสนับสนุนสปอนเซอร์ในท้องถิ่นตวยนะครับ ยิ่งใครฟังวิทยุชุมชนนี่ก็สนับสนุนเพื่อนๆ นะครับผม สำหรับเช้านี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ป้าทุนดีมีแต่ความสุขนะครับ สำหรับเช้านี้ อ้ายโจ๊กกับพี่แอนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวถ้าหาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเจอเดี๋ยวเอาไปซ่อมนะครับผม